อันนี้คือการเรามาเต้าทุเรียนนะพี่น้อง เต้าทุเรียน นี่คือการวิธีการเต้าทุเรียน
ต่าวครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
เต้าครั้งแรกในชีวิต ยอดเลยครับไม่อยากจะเอ่ย
ครั้งแรกเลยนะนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
เรามาเต้านะครับโอ้ตัดเชือกยาว
งมง มงงมเท้าๆอยู่เนี่ยตอนนี้ <laughs> จะทำได้ไหมเนี่ยจะทำได้ไหมเนี่ย
เรากำลังทำให้ดูแล้ว เรากำลังทำให้ดู โอ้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 
ลูกแรกเนี่ยทำสวยๆหน่อยลูกแรก
ครับเราไว้ไว้หางหูกระต่ายด้วยครับ
เมียยังเป็นดึง
เออ
เมียนทกบ่
เออ หูกระต่ายยาว
อ๋อลูกใหญ่อยู่นะลูกนะ
ไงได้ผสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์เนาะ
บ่บ่คือของเฮา
ของเฮาเล็กบ่เล็กขี้หนู
ของเฮามันใหญ่ของเฮาสมบูรณ์บอกใหญ่นึงเนาะ
อืม